มันเกิดจากตอนสมัยเด็กๆเนี่ยเป็นคนชอบทานขนมปังอยู่แล้ว เวลาจะไปเรียนนะครับช่วงชั่วโมงเร่งรีบเนี่ยทางคุณแม่เนี่ยจะเอาขนมปังเนี่ยใส่กระเป๋านักเรียนเพื่อให้ไปทานที่โรงเรียนหรือทานบนรถนักเรียนเป็นประจำจนทำให้เกิดแนวคิดว่าขนมปังเนี่ยเป็นอะไรที่ทานง่ายสะดวกหลากหลายรสชาติ แล้วก็สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยร้านขนมปังเนี่ยน่าจะตอบสนองกับกลุ่มลูกค้าได้ทุกเพศทุกวัยครับ ชิโจ้นะครับเป็นผู้ก่อตั้งและเจ้าของแบรนด์ปังนิ่มครับ ขนมปังของทางร้านเรานะครับจะมีมากกว่า 30 ไส้ แต่ละไส้เนี่ยฮะจะให้รสชาติที่แตกต่างกัน ในเมื่อแต่ละไส้เนี่ยมีการให้รสชาติที่แตกต่างกันเนี่ยสิ่งที่ห่อหุ้มไส้ของมันคือขนมปังเนี่ยจะต้องถูกออกแบบให้แตกต่างกันในแต่ละไส้ เพื่อให้ลูกค้าเวลาทานเนี่ยเกิดอรรถรสที่แตกต่างกันในแต่ละไส้ของขนมปังแต่ละรสชาติครับ ขนมปังของทางร้านเรานะครับจะอบใหม่ตลอดทั้งวัน พอขนมเริ่มหมดเราก็จะเริ่มอบใหม่ เราจะไม่ได้อบขนมทิ้งไว้นะครับไปเยอะๆเพื่อรอขายลูกค้า เพราะเราต้องการให้ลูกค้าเนี่ยเดินเข้ามาที่ร้านเนี่ยจะได้ขนมที่อบสดใหม่ตลอดทั้งวัน แม้แต่ลูกค้าที่รับเราไปขายต่อ หรือตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับเราก็จะอบเสร็จตามกำหนดระยะเวลาที่นัดหมาย เพื่อคงความสดใหม่ของขนมก่อนถึงมือลูกค้าของตัวแทนจำหน่ายและผู้ที่รับไปค้าส่งทุกๆท่านครับ เมนูแนะนำของทางร้านที่ขายดีนะครับก็จะชื่อว่าเมนูปังนิ่มมะพร้าวน้ำหอมครับเนื่องจากว่าผมเนี่ยเป็นคนจังหวัดราชบุรีนะครับที่บ้านเนี่ยก็จะมีสวนมะพร้าวน้ำหอมอยู่แล้วผมก็นั่งคิดว่ามีวัตถุดิบดีๆอย่างเงี้ยควรจะมาทำเป็นไส้ขนมปัง จึงมาให้ทางร้านเนี่ยออกแบบสูตรขนมปังเพื่อให้เข้ากับมะพร้าวน้ำหอมในปัจจุบันเนี่ยนะครับทางร้านเนี่ยได้มีขยายสวนมะพร้าวน้ำหอมเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับออเดอร์ที่มากขึ้นของลูกค้าในแต่ละวันปัจจุบันเนี่ยราคามะพร้าวน้ำหอมค่อนข้างจะผันผวนนะครับราคาสูงมากลูกนึงประมาณในตกเกือบ40 บาทแต่ทางเราก็ยังคงคุณภาพของปังนิ่มมะพร้าวน้ำหอมและคงราคาเดิมเพื่อให้ลูกค้าได้คุณภาพที่ดีเกินราคาที่ลูกค้าจ่ายมาครับ ครับนอกจากขนมปังนะครับทางร้านก็ยังมีเมนูน้ำไม่ว่าจะเป็นเมนูสมูทตี้ผลไม้สดเมนูชาชาเขียวต่างๆนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้ไปซื้อทานกับขนมปังได้ด้วยครับ ที่ทางร้านเนี่ยมีบริการตั้งแต่ food delivery ขายส่งขายหน้าร้านมาเลือกชมขนมและน้ำของที่ร้านได้นะครับ ร้านปังนิ่มนะครับตั้งอยู่ที่ซอยวัชระจังหวัดนครสวรรค์นะครับเปิดเวลา 11 โมงถึง 3 ทุ่มนะครับผมขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับมาเลือกชมขนมเลือกซื้อน้ำของทางร้านเรานะครับทางร้านเรายินดีต้อนรับครับ